สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ จาก Macguru สาขาระนองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะโบนะคะ และทางทีมงาน Macguru และ App Store นะคะ เอาสาระดีๆมาฝากลูกค้าที่น่ารักเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้อยากจะพูดนานมากแล้ว คือมันเกิดขึ้นในสังคมไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คือการโดนหลอกดูดเงินนะคะ จากแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ หลอกเงินไปจากมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นต่างๆ นานานะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ ซึ่งแบบสร้างความสูญเสียแบบหลากหลายมูลค่าเยอะมากเลยนะคะ ให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันจะมีวิธียังไงบ้างนะคะ ที่ช่วยแก้ไม่ให้เงินเนี่ยที่เราตากตามหามาทั้งชีวิตเนี่ยไหลออกจากนอกบัญชีเราไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของโบเองเลยนะคะ ข้อความส่งมาแบบนี้เลยนะคะ ธนาคารได้อนุมัติวงเงินให้คุณนะคะ ถ้าเป็นลิงก์แบบนี้จำไว้นะคะ ห้ามกดเด็ดขาดให้ลบทิ้งไปเลยนะคะ เราไม่ต้องกดเข้าไปเลยมิฉะนั้นนะคะ มันจะดูดเงินออกจากบัญชีเราทันทีเลยนะคะ สังเกตเบอร์ดีๆนะคะ เห็นเบอร์ไหมมันคือเบอร์มือถือทั่วไปธรรมดาไม่ใช่เบอร์สำนักงานอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็วิธีง่ายๆเลยนะคะ ปัดไปแล้วก็กดลบทิ้งไปเลยนะคะ อันนั้นนะคะคลิปวิดีโอข้างต้นที่ให้ดูนั่นคือเกิดขึ้นกับโบเองจริงๆเลยนะคะ อันนั้นคือเพิ่งเกิดล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็เลยหยิบยกมาเป็นประเด็นทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เข้ามามันเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับเรามากเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยนะคะที่จะบอกนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องเกิดจากการสังเกตของเรานิดนึงชะล่าใจนิดนึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบกดอะไรเห็นอะไรอ่านก่อนสักนิดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ แต่จริงๆจะมีอีก 2-3 วิธีเลยนะคะ อย่างเช่นอัปเดตแอปพลิเคชันของธนาคารบ่อยๆนะคะบนมือถือนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช้แบบเครื่องมือสื่อสารของคนอื่นมันแบบยืมคอมมายืมมือถือมาแล้วใส่ข้อมูลสำคัญของเราแบบอะไรเงี้ยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเครื่องมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างใช้เครื่องเราดีที่สุดนะคะ แล้วก็3นะคะไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือได้นะคะ ใครที่ใช้ระบบ iPhone หรือว่า iOS อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้โหลดใน App Store เท่านั้นใครนะคะที่ใช้แบบเกี่ยวกับระบบ Android ต่างๆนะคะ ก็ให้โหลดใน Play Store เท่านั้นนะคะ จะน่าเชื่อถือได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ แต่ก็ต้องอ่านต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะทุกวันนี้นะคะมาทุกรูปแบบเลยจริงๆ หรือถ้าใครนะคะเริ่มเอะใจว่ามันมีความผิดแปลกเกี่ยวกับบัญชีเรานะคะ ให้รีบติดต่อธนาคารโดยตรงเลยนะคะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะของ Macguru นะคะและ App Store นะคะมีทั้งช่อง YouTube ช่อง TikTok ติดตามไว้ได้เลย แล้วก็ติดตามไว้หน้าเพจด้วยนะคะ ทางโบนะคะ และทีม Macguru และ App Store เนี่ยจะมีสาระดีๆมาฝากลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเสมอๆค่ะ